ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายของแม่สระบุรีครับ งวดที่แล้ว 65 บนตรงๆครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้วแม่ให้ครับ นี่ครับ 65 บนเข้าตรงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวโทรหาแม่สระบุรีครับ
จ้า
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมแม่ครับ สบายดีไหมครับแม่ครับ
จ้าสบายดีค่ะ
อ๋อครับผม
วันนี้แม่จะฟันธงให้แล้วนะ
ครับผมแม่ครับ จะฟันธงให้แล้วแม่วันนี้นะวันนี้29ใช่ไหมแม่วันนี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
แม่จะไปธุระค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
ไปไหนครับผมแม่ครับ
ไปในเมืองน่ะลูก
<laughs>
จ่ายภาษี
อ๋อครับผม
พรุ่งนี้วันอะไรลูก
พรุ่งนี้วันเสาร์ได้ไหมนะ
ผมไปไม่ได้
<laughs> วันนี้วันศุกร์วันนี้น่ะ
นะคะ
ใช่ครับผมแม่ครับ
งั้นต้องไปวันจันทร์งั้นไปวันจันทร์ไม่เป็นไร
ครับผมแม่
วันจันทร์ก็หวยออกอีกนะ
ใช่ครับผมแม่ครับ
จ้า เดี๋ยวไปช่วงสายๆหน่อยก็ได้ค่ะลูกแม่ลืมวันลูก
<laughs> อ๋อครับผมแม่ครับ นึกว่าเดินทางไปเที่ยวอีกครับผม <laughs>
งั้นเริ่มเลยไหมลูก
เริ่มเลยครับผมแม่ครับ
วิ่ง8 กับ 9
เดี๋ยวแม่ครับผมแป๊บหนึ่ง งวดที่แล้ว งวดที่แล้วแม่ถูกสามตัวใช่ไหมแม่
ขาแม่ลูดเอาลูก
รูดหลักร้อยใช่ไหมครับ
แล้ว จ้าแม่ก็ใส่8เยอะหน่อยอะไรในทำนองนี้ค่ะลูก
อ๋อครับผมแม่ครับ
7เยอะหน่อยอะไรในทำนองนี้ลูกถ้า
อ๋อ
หางไหนแม่ไม่ชอบแม่ก็ใส่นิดนึง
ครับผมแม่ครับ
วันนี้แม่ก็รูดเหมือนเดิมอ่ะลูก
รูดหลักร้อยใช่ไหมครับ
จ้าเอา 8 6อ่ะตั้งเลย10หางเลยงวดนี้เอา10หางเลยนะลูกเพราะว่าสัญจรแม่กลัวเบิ้ลนะลูกนะ กลัวหามนะเอาทุกหางเลยนะ
อ๋อ ครับผม ครับผมแม่
แล้วแม่จะเล่า ความฝันให้ฟังด้วย
ครับผมแม่ครับ
แม่เล่าเลยนะ
เล่าเลยครับผมแม่ครับ
แม่ฝันว่าจับปลาช่อนนะลูก
ฝันว่าจับปลาช่อนใช่ไหมครับ
จ้าแม่ว่ามี8แน่นอน เข้าแล้ว8เราเนี่ย
อ๋อ จับปลาช่อน เลขแปดใช่ไหม
จ้าแล้วทีนี้ มีแต่ปลาช่อนอย่างเดียวนะลูกตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตัวร่วมโลเลยนะ
ครับผมแม่
เราก็ใส่ในถังสีนะลูกนะ
ครับผม
2 ถังอ่ะได้ 2ถัง
อ๋อ ได้สองถัง
ถังสีอะถังสีใหญ่อ่ะลูก
ครับผมแม่ครับ
แล้วแม่ก็หาบนะ
<laughs>
เอาฝันแบบไหนเราก็ต้องเล่าแบบนั้นใช่ไหมลูก
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วแม่ว่ามันต้องหามหรือเปล่าเลขอ่ะ
ถ้าจะหามใช่ไหม
จ้า
ถ้าหามจะเป็น
แม่ก็ตีแบบนี้นะลูกนะ2 ถังนะมันเป็นกลมๆนะ
ครับผม ครับผมแม่ครับ
แม่ว่า080หรือเปล่าลูกเนี่ยเขาเรียกเลขหาม
ศูนย์ อ๋อ 080ใช่ไหมแม่
จ้า จ้าแต่แม่หาบ แล้วก็ตื่นเลยอ่ะลูกแม่หาบปลา หาบถังสีอ่ะลูก
อ๋อ ครับผมแม่ครับ
ไม่ได้หิ้วนะ หาบ
หาบใช่ไหมแม่ไม่ใช่หิ้วใช่ไหม
ไม่ได้หิ้วหาบ
อ๋อหาบ
เอาไม้ใส่อ่ะลูกเอาไม้ใส่
ครับผม
จ้ะ
ถ้าหาบ
ถ้าเราหิ้วก็คือหิ้วแต่อันนี้เราหาบ
เลข ใช่ครับ เลขจะไม่หามเลยแม่จะไม่เป็น
นั่นแหละแม่ว่า080แน่ๆเลย
080ใช่ไหม
จ้ะเพราะว่าถังอ่ะมันกลมใช่ไหมลูก
เลขความฝัน ครับผมใช่ครับ
แล้วแต่ใครจะตีนะลูกนะ
<laughs>
แม่ก็ตีแบบนี้อ่ะลูก
ครับผมแม่ครับ
จ้า แม่ก็ซื้อรัฐบาลนะลูก
ครับผม
มาเจ้าไหนก็ไม่มีเลยลูกเพอเอิญได้แล้วลูกเนี่ย080
080ใช่ไหมแม่เลขฝันนะครับ
จ้าทำไมตั้ง 3-4 เจ้าเขาก็ไม่มีนะลูกนะ
อ๋อครับ
แต่แม่ก็ได้แล้ว2 ใบเนี่ย080แล้วก็986
986เอาเริ่มเลยเริ่ม
จ้า อันนี้เลขคำนวณที่986เนี่ย
ครับผม แล้วแม่เริ่มบนนี่เด่นที่แปดรองเก้าใช่ไหม
จ้า จ้าเอาคุยเลยทีเนี้ยเรื่องฝันจบไปแล้ว แล้วแต่ลูก
<laughs>
FC จะตีเอานะลูกนะแต่แม่ว่าเลข8เนี่ยเข้าเราแล้วแหละจ้า
ครับผมแล้วแม่ถามหน่อยแม่ถามหน่อยมี FC ขอเบอร์โทรจะให้ไหม
ทีนี้ ครับ คะ อะไรนะคะ
มี FC ทางช่องขอเบอร์โทรแม่แม่จะให้ไหม
ให้อะไร
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
อ๋อไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้โอเคโอเคครับผม
แม่ขายของแม่ยุ่งอะลูก
อ๋อ
แค่แม่ให้เลขนี้แม่ก็ แค่นี้ก็พอนะลูกเนาะ
ครับผมแม่ครับ
แล้วใครจะโอนเงินให้แม่แม่ก็ไม่เอา
ครับผมแม่ครับ
วงเล็บแม่มีแล้ว จ้า
ครับผมแม่
เอาแบบที่สะดวกแม่เนาะ
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้าจ้า จ้า เอาเลยวิ่ง8 กับ 9
วิ่ง8กับ9แม่ครับผม
หลักหน่วย056
หน่วยแป๊บหนึ่งแม่ หน่วย056ครับ
จ้าแล้วแม่จับคู่ให้ก็มี86กับ80
ครับผมแม่ครับ86 80ครับ
อ้าวเลขคำนวณนะไม่ให้หางเดียวนะ
ครับผม
986
986ครับผมแม่ครับ
จ้า ที่เขาถามว่าหลักร้อยได้อะไรหลักร้อยแม่ได้1กับ9นะลูก
1กับ9ใช่ไหมแม่
จ้าหลักร้อยนะคะ
อ๋อครับผมหลักร้อย1กับ9ครับ
จ้าแม่ก็ชอบ9นะลูกนะ
ครับผม
ที่แม่ให้ไป186กับ986
ใช่ครับผม
จ้า ก็ให้เหมือนเดิมนี่ละค่ะลูก
18
แต่ฟันธง986
186
แม่ชอบหลักหน่วยก็คือ6
หลักหน่วยเน้นที่6แม่เนาะ
จ้าตัวรองก็คือ0แหละแม่ก็คือให้80นี่ไง
อ๋อครับผมแม่ครับ
จ้ามาตรงกับที่แม่ฝันเลย
ครับผมแม่
จ้า แม่ก็ฝันแบบไหนแม่ก็เล่าแบบนั้นเลย
<laughs>
จ้า
ครับผม
เลขล่างเลยไหมคะ
ล่างนะครับผมแม่ครับ
จ้า วิ่ง4กับ5เหมือนเดิม
ล่าง4กับ5ครับ
จ้าวงที่4นะคะชอบ 4 ค่ะ
ครับผมแม่ครับ วงที่4ครับ
เลข4ตัวเลขติดล่างนะคะ
ครับผม
9012
แป๊บหนึ่งแม่ติดล่าง9012ครับผมแม่ครับ
ถ้าสายรูดก็รูด4หางนี้เลยนะคะ
มี49 40 41 42แม่เนาะใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อครับ
นี่แหละสายรูดนะคะถ้าเลขเราเข้าเราก็ถูกค่ะลูก
ครับผม ครับผมแม่
<laughs> เอาหลักหน่วยไว้ลูก
หลัก
11งวด
หลักหน่วยล่าง
11 งวด
เอาแม่ครับหลักหน่วยล่างครับ
เราก็ลองดูนะ
ครับผม
ถ้ามันเข้าแม่ก็เสนอใหม่นะ
ครับผม
เอามาลงเสนอใหม่
ครับ
มี4มี5มี6หลักหน่วย
4 5 6ครับหลักหน่วยครับ
จ้าเราก็อย่าไปยึดเหนี่ยวเลยลูกว่ามันหลัก หน่วยหลักสิบแต่เราให้กลับไปก่อนเลยดีอะลูก
ครับผมใช่แม่ผมว่าใช่ครับผมแม่ครับกลับไปก่อนจะดีมากครับผม
เข้าใจไหมคะ จ้าเรารู้ว่ามันเป็นหลักหน่วยเราก็ใส่เยอะๆหน่อย ที่เป็นหลักหน่วย
ครับผมแม่ครับ
ที่เรากันกลัวมันออกเราก็ใส่นิดนึงอะไรในทำนองนี้นะคะ
ครับแม่ครับ
จ้าเอา เลขสระบุรีดัง
ตัวไหนแม่
94ลูก
ดังเก้าเออผมก็หาซื้อลอตเตอรี่อยู่94
กับ74ลูก
อะไรนะแม่
74กับ94ดังมาก
เลขดัง9474แม่เนาะ
จ้า
อ๋อครับผมแล้วแม่ล่างแม่จับคู่กี่คู่ดิจับคู่กี่คู่ล่าง
เอาแม่จับไว้ให้แต่ไม่ให้หางเดียว
ตัวไหนครับ
ให้เล่นเยอะๆหน่อยไงลูกแต่สายรูดเรารูดไปเลย9ถึง2นะ
ครับผม
90 12เนี่ยรูดไปเลยเอา4ใส่เข้าไป
ครับผมแม่ครับ
ซื้อเยอะหน่อยคือฟัน24
โอ้สวยแต่ผมชอบ14เลย <laughs>
นั่นแหละแล้วแต่ดวงค่ะลูก
ใช่ใช่ใช่
ใครชอบอันไหนก็จัดไปลูก จ้าแต่แม่ฟัน24นะคะ
14 ครับผมแม่ครับฟัน24เม็ดเดียว
อันที่ตัวรองนี้ก็มี94 04 14ไม่ต้องลง
ครับผม 94 04 14ไม่ต้องลง
เพราะว่า จ้าอันนี้สายรูดค่ะลูกสายรูด
ครับผมแม่ครับ
ตัวฟันโชโชหวานเจี๊ยบก็คือ24นะคะ
24ใช่ไหมแม่
จ้าเราเขียนกลับไว้ด้วยค่ะลูก 42
อ๋อครับ ครับแม่ครับ42 24
จ้า 42 24เพราะว่ามันมีหลายสูตรอะชนกันที่2มากเลยลูก
ครับผม ครับผมแม่ครับ
อย่าง9เนี่ยก็คือเลขดังมาจากที่เขาออกต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ครับผมแม่ครับเลขสัญจรแม่ครับ
จ้าเลขก็เลยเลขดังค่ะลูก
อืม
94
ครับผมแม่ครับ
เราก็ตามกระแสลูก <laughs>
<laughs>
แต่เห็นว่า9เนี่ยมันเป็นเลขไม่น่าลงทุนเราก็ซื้อไว้นะลูกนะ
ใช่ใช่แม่
6 กับ 3บวกกันคือ9ลูก
ใช่ครับแต่ว่าผมว่าถ้าไม่มาล่างจะขึ้นบนผมว่าเก้านะ
อ๋ออันนี้มันเป็นเลขไม่น่าลงทุนคือล่างค่ะลูก
อ๋อครับผมแม่ครับ
บนข้างบนไม่ต้องไปเกี่ยว <laughs>
<laughs>
แต่เราก็เล่นไปเลยเป็นหวยสัญจรลูก
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้าอยู่ที่โชคแล้วนะคะแต่แม่ก็ฟัน24นะคะ
ครับแม่ครับ
จ้า
สองสี่
2442
ครับผม
แต่แม่ก็รูดหมดแล้วลูกซื้อทุกใบเลยลูก
อ๋อครับผม แม่ซื้อตั้งแต่ 40 49 42 41ใช่ไหม
จะซื้อ คะ ค่ะอย่างละใบละใบอย่าง
อ๋อ
24นี่แม่ก็2ใบค่ะ
ครับผมอ๋อ
จ้ะแต่94นี้หาไม่ได้เลยลูก
94ทำได้ใช่ไหม
จ้ะ74ก็หาไม่ได้
ครับผม
ใบมันแพงเกิน
ผมได้ตั้งแต่เลขออกแล้วผมไปซื้อ9449ตั้งอย่างละ10ใบ
จ้าโชคดีนะที่ซื้อได้ค่ะ
<laughs> ครับผมแม่ครับ
จ้า ขอให้ลูกว่าหาถูกนะ94ลูกจ้า
ครับแม่ครับ
จ้าแม่ก็ซื้อแต่แม่ได้หน่อยนึง
อ๋อครับผมแม่ครับ
จ้าขอให้โชคดีกันนะคะ
ครับแม่ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าบ๊ายบาย
ครับผม กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมจะโทรคุยกับแม่สระบุรีครับผมเนาะ เดี๋ยวผมมาเขียนเลขดังครับผม เลขดังสระบุรีให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลงวันที่ก่อน 1/9/68 ครับผมเนาะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ FC ทางช่องอีกทีนึงครับผมเนาะ รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงจะมาสรุปเลขของแม่สระบุรีให้อีก เลขดังสระบุรีครับแม่สระบุรี เลขดัง สระบุรี แม่สระบุรีว่าครับเนาะเลขดังสระบุรีงวดนี้ครับมี9474นะครับ ลงวันที่ 1/9/68 ครับ มาครับผมเนาะจะมาสรุปเลขของ แม่สระบุรีให้ FC ทางช่องครับ <coughs> มาดูของแม่สระบุรีสิ นี่ครับ งวดที่แล้วแม่ให้มานะครับแม่ว่าแม่ถูก8 6 5ครับผมเนาะนี่ครับแม่ก็ให้เน้นที่6 5ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้แม่สระบุรีให้มาครับ ชุดบนนะครับชุดบนมา บนเด่นที่8รอง9ครับหลักหน่วยบนครับ0 5 6ครับเน้นที่6ครับ8 6 8 0 9 8 6 1 8 6ครับ เน้นที่986แล้วก็86นะครับ แล้วก็ หลักหน่วยล่างครับผม4 5 6ครับ ล่างเด่นที่4รอง5ครับ เลขติดล่างครับ9012ครับล่างฟันธงให้ เม็ดเดียวนะครับก็คือ4224นะครับ4224ครับของแม่สระบุรีนะครับ แล้วก็เลขดังสระบุรีนะครับเลขดังสระบุรี94แล้วก็97นะครับไม่ใช่94แล้วก็74นะครับมาแคปหน้าจอทั้ง2ใบนะครับ แคปหน้าจอทั้งสองแผ่นนะครับ อ่ะ โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม กะสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ